นี้นะครับเราจะบริหารกล้ามเนื้อในสูงกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับชื่อท่าก็จะเป็นส่วนของ overhead press สิ่งที่เราจะโฟกัสในท่านี้ก็คือหัวไหล่ด้านหน้าคือ anterior deltoid นะครับคือ medium deltoid กับ posterior deltoid ทำงานแน่นอนนะครับในท่านี้แต่เราจะเน้นหัวไหล่ด้านหน้าเยอะขึ้นมาหน่อยกล้ามเนื้อมัดรองมาจะเป็นส่วนของหลังแขนก็คือ triceps นะครับกล้ามเนื้อที่ support คอย support จังหวะขึ้นและลงนะครับจะเป็นส่วนของ trapezius คือหรือว่า upper back นะครับตอนนี้เวลาเล่นนะครับถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับ ควรใช้น้ำหนักไม่ต้องมากประมาณ 1-2 กิโลกำลังโอเคที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูการสาธิตในท่านี้กันนะครับเริ่มต้นสตาร์ทนะครับ set up นะครับ keep ศอกเล็กน้อยให้ศอกอยู่ประมาณช่วงไหล่นะครับอย่าเปิดมากหรือบีบเข้ามามากเกินไป ขึ้นอยู่สรีระของแต่ละคน หลังจากนั้นเกร็งหัวไหล่นะครับดันขึ้น นะครับ จนสุดเลยนะครับแต่ไม่ต้องกระตุกจังหวะนะครับผ่อนลงมาจังหวะเหมือนเดิม 90 องศาประมาณนี้นะครับ ออกแรงขึ้นใหม่นะครับอย่าลืมนะครับจังหวะที่ออกแรงกับผ่อนแรงให้มันสัมพันธ์กันนะครับดันขึ้นมาใหม่ แล้วลงมาใหม่ ยิ่งลงช้านะครับแรงต้านตกที่หลังแขนเยอะๆขึ้นนะครับ ออกแรงจังหวะที่ ใช้หัวไหล่อย่างเดียวนะครับผ่อนแรง นะครับออกแรงหายใจออกนะครับ ท่านี้นะครับแนะนำให้บริหารเยอะขึ้นได้นะครับเพิ่มจำนวนครั้งจาก 12 ถึง 4 ครั้งเป็น 16 ครั้งได้ใน 1 เซตนะครับเล่นประมาณสัก 3 เซตกำลัง work สุดนะครับออกแรงหายใจออก ผ่อนแรงหายใจเข้า ออกแรงหายใจออก ผ่อนแรงหายใจเข้านะครับจังหวะที่ดันขึ้นนะครับให้ตึงหัวไหล่พออย่ากระตุกที่ศอกนะครับมันจะไม่ support นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้จะไม่ support นะดูนะกระตุกนี้นะครับจะไม่ support นะครับค่อยๆออกแรงหายใจออกสุดเลยหายใจออกสุดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เบาะที่มีม้านั่งนะครับสามารถพิงไปได้เลยนะครับลงมาดูใหม่นะครับออกแรงหายใจออก ผ่อนแรงหายใจเข้าไปใหม่ up หายใจออกหายใจเข้า up ดีครับไปใหม่ เยี่ยม ดี